แต่มันก็เย็นแล้วด้วย อันนี้ผ่านโรงเรียน ไม่ไม่ก็อยากถ่ายนะโรงเรียน โรงเรียนเนอร์เซอรี่กลัวแม่งหาว่าเป็นพวกลักพาตัว เราก็จะเดินผ่านโรงเรียนเนอร์เซอรี่ไปดีกว่า
อ้าวแล้วนี่เราจะไปไหนกัน
เรา
อันนี้
เราจะไปไหนฮะ
อันนี้ก็จะมีร้านขายแอลกอฮอล์แบบไทยๆอยู่แถวนี้นะครับ
อะไร
สาโท
สาโทไหนฮะ
เออร้านสาโท
อืมเอาแค่นี้ก็เอาเหรอ
เอาสาดสาดไปก่อน
คือ คือไอ้เหี้ยเล่นแก้เขินนี่จะพาหลงเงี้ยแต่เล่นแก้เขินไปเรื่อยอ่ะ
สาดสาดไปก่อน อันนี้คือ เดี๋ยวจะทำต้มจับฉ่ายเราก็ต้องซื้อเขาเรียกอะไรนะบอกต้องซื้อ
อ่า
อ๋อจ่ายข้างนอกเลย
ต้องซื้ออะไรวะเนี่ยเขาเรียกอะไรอันนี้เขาเรียกอะไรนะกะหล่ำ
กระหล่ำปลี
กะหล่ำกะหล่ำ
กระหล่ำสิบสองเดือน
ปึ๊บ
อันนี้ก็หลักปีอันนี้อัปรี
อันนี้
กี่บาทไทย
อันนี้ไม่ใช่กะหล่ำปี อันนี้กะหล่ำห้าปีคุณดูทรงแล้วอยากไซส์แล้วต้องมีสามปีต่ำๆอืมใช่ครับ
เฮียกกระหลำ กระหลำทศวรรษอ่ะ แล้ว
อุ้ยเขาบอกว่าไม่ซื้ออย่าจับเดี๋ยวเตะปาก
เออ
นะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือ อะไรนะ หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
เออ
นะครับ อันนี้หัวไชสองเท้า
เออ
ใหญ่มากนะครับนึกว่าหมอนข้างไอจัง
แต่สตรอเบอรี่อะถูกมาก
อันนี้คือ
ไหน
เอกดูหน่อย
อันนี้คือ
กี่เยนอ่ะ
สี่สี่ร้อยเยน สี่สามสิบสองร้อยยี่สิบบาท
โอ้ให้ตายเถอะ
อัน
โคตรถูกอ่ะ
ลูกเบลเริ่ม ต้องดู
อันนี้ อันนี้มะเขือเทศ ไม่ใช่มะเขือเทศธรรมดา อันนี้มะเขือเทศมหาชาติ เพราะว่ามันใหญ่มากเลย
เจ็บอะไร เออ
นะครับ
สุดยอดเลยอ่ะ